วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มีคุณค่ามากๆนะครับ เพราะว่าได้มาเจอเจอกับน้องๆปีหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีเป้าหมายของชีวิตที่ค่อนข้างเด่นชัด แต่เป้าหมายเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันจะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องมี growth mindset เป็นตัวในการเดินเกมของชีวิตของเรา ซึ่งวันนี้ก็มีกิจกรรมมาหลายตัวนะฮะให้น้องๆได้เรียนรู้กันหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการค้นหาตัวเองให้เจอว่าเราเป็นคนประเภทไหนหรือ type อะไร เมื่อรู้แล้วว่าเราเป็นคน type D I S C เราก็จะสามารถที่จะปรับตัวเองว่าเราจะเรียนรู้แล้วก็อยู่กับการเรียนที่แห่งนี้อย่างไรจนกระทั่งสำเร็จการศึกษา และก็ใช้ growth mindset ตัวนี้แหละ ในการที่จะพัฒนาตัวเองไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าวันนี้ถึงแม้พี่ไม่ได้เป็นหมอ ไม่ได้เป็นข้าราชการ แต่ชีวิตดีๆของพี่ก็เกิดขึ้นตลอดเวลา
สนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าวิทยากรก็สอนสนุก แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเป็นแบบทดสอบเกี่ยวกับตัวเองทำให้หนูได้รู้ว่าหนูเป็นคนที่ไม่ชอบออกจาก comfort zone แล้วก็ได้แก้ไขตัวเองค่ะ